ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมุกนะคะ ไม่สบาย ไม่บาย ซึ่งยายแมวคิดว่าไข้ตัวร้อนธรรมดา ยายแมวก็ นี่ฝ่ามือหลานแตกเป็นมด เป็นมด เป็นเม็ดเม็ดเลยนะคะ ยายแมวก็คิดว่าแพ้หญ้าหรือว่าน้องมุกกินกุ้งเข้าไป ก็ให้แม่ก็พาไปหาหมอ ก็สงสัยคงแพ้หญ้านะคะ ก็ได้ยามากิน ยาแก้อักเสบแก้ไข้ นี่มือแตกไข้หมดเลยเนี่ย ขึ้นเป็นเม็ด แต่ยายแมวไม่ได้แลเท้าน้องมุกนะคะว่าแตกไหม ก็ได้ยามากินอยู่ค่ะ น้องมุกกินไรก็กินนม กินไรก็รากอาเจียนออกหมด พอกินนมออกก็จ้า กินไรก็จ้า อยู่ 3 วัน 4 วันแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ให้หลานก็พาไปหาหมออีกหมอหนึ่ง พอน้องมุกน้ำหนักลดมากนะคะ แลข้อมือนะ ยายแมวใส่กางเกงให้หลานนั้นหลุดลงไปกองที่ตาตุ่มหมดเลย ก็เอ็นดู วันนี้ยีกให้หลานพาไปลาวไปหาหมอในเมือง ไปถึงพอเห็นน้องมุกก็ว่าน้องมุกเป็นโรคมือเท้าปาก ก็ให้ยามากิน เริ่มแรกนะคะ ไข้ตัวร้อนไม่มาก ยายแมวก็เช็ดตัวทั้งคืนแล้ว นี่มือนี่แตกเม็ดเป็นปลีเม็ดเลย นี่ที่ยายแมวสังเกตนะคะ คือยายแมวก็ไม่นึกว่าเป็นโรคมือเท้าปาก ยายแมวคิดว่าหลานกินกุ้งลงไป แต่ไม่เห็นน้องมุกคันนะคะ อยู่ 3-4 วันนั่นแหละ มีตัวร้อน อาเจียน กลางคืนจะกินนมสามขวด นมกล่องสามกล่องนั้นไม่กินเลยนะคะ กลางวันก็ไม่กินเลย น้ำหนักลดเหลือ 10 โล วันนี้ให้หลานพาไปหาหมอในเมือง พอหมอเห็นงานในหมอว่าเป็นโรคของมือเท้าปาก แต่ยายแมวไม่เคยได้ยินนะคะ นี่ประสบการณ์ยายแมวครั้งแรก สงสารหลานที่ว่าผอม ไม่สงสารเหลนว่าผอม ให้หลานพาไปหาหมอ ก็ได้รู้วันนี้ แต่ยายแมวก็อยากกินข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มขาวยายแมวก็ต้มให้กินกับหมูยอง เพราะว่าก็ความไข้คือน้อย ไม่ค่อยไข้เท่าไร ปานกลางๆ ยายแมวก็กลางคืนก็ยายแมวก็เช็ดตัวเช็ดไรให้อยู่ นี่หมอก็สั่งมาว่าให้กินข้าวต้มกับหมูยอง แต่ท้องไม่เสียนะ แต่น้องมุกนี่ลงกระเพาะ ทำให้ท้องอืด แล้วมาท้องเสียไหม ไม่เสีย แต่ว่าท้องอืด ลงกระเพาะ เพราะว่าหลายวัน มันไข้ตัวร้อนอยู่แบบนั้นแหละ กินไรก็จ้า กินไรก็จ้า ไม่ค่อยใคร่กิน นี่แหละน้ำหนักเหลือ 10 โล ยายแมวเลยเอ็นดูหลานว่าหลานผอม กระนุ่งกางเกงให้ก็หลุด อยู่ตาตุ่ม ในวันนี้ก็ได้รู้ว่าน้องมุกเป็นโรคมือเท้าปาก แต่ดีนะน้องมุกแพ้ไม่มาก เพียงแต่ลงกระเพาะแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง ได้ยามา 1,200 ไปหาหมอมา 1,200 นะคะ